เคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตเรามีอะไรที่ยังไม่ได้เริ่ม หรือบางอย่างเราอาจจะยังไม่เคยได้ลองทำ บางทีเราอาจจะมีศักยภาพที่ยังไม่เคยค้นพบ วันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมารู้จักกับคนธรรมดาคนหนึ่งที่ตั้งคำถามนี้ และกำลังพยายามหาคำตอบให้กับสิ่งนั้น นั่นก็คือตัวผมเอง สวัสดีครับผม ผมนายณภัทร เมืองนันทะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าฟิล์มก็ได้ครับ ตอนนี้เรียนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมโยธาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ตอนนี้อายุ สิบเก้า แล้วครับ เรียนอยู่ปีสอง เอ่อ หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าการแนะนำตัวเนี่ยคือการบอกชื่ออายุ แล้วก็สถานที่เรียน ปีที่เรียน แต่สำหรับผมนะครับผมการแนะนำตัวเนี่ยเปรียบเสมือนพื้นที่เล็กๆ ให้เราวางตัวตนให้คนอื่นได้รับรู้มากกว่าข้อมูลพื้นฐาน ที่แบบใครๆเขาก็พูดได้อะครับ นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้การแนะนำตัวมีความน่าสนใจและดูมีเสน่ห์ ถ้าถามว่าผมเป็นคนแบบไหนนะ ผมจะตอบว่าผมเป็นคนที่ชอบลงมือทำ ชอบแบบลองอะไรใหม่ๆ ชอบพิสูจน์ว่าตัวเองทำได้แค่ไหน ถ้าคุณมองในตัวผมนะ คุณจะเห็นว่าภายนอกผมดูเป็นคนกล้าแสดงออก มีความแบบมั่นใจในตัวเอง แต่จริงๆแล้วผมเนี่ยไม่มั่นใจในตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลย คือแบบจุดเริ่มต้นเล็กๆในความมั่นใจของผมน่ะ คือเริ่มต้นตอนมัธยมต้น ตั้งแต่มหนึ่ง ตอนแรกเขามาบอกผมว่าเป็นดาว ดาวคืออะไร ผมแบบดาวคืออะไรครับครู เขาก็แบบไม่ได้พูดอะไร เขาบอกเป็นตัวแทนของโรงเรียน เออ เป็นตัวแทนของโรงเรียน ผมแบบตาพาวเลย ปุ๊บ เฮ้ย ตัวแทนของโรงเรียน เอาว่ะ โอกาสมาถึงขนาดนี้แล้ว คนอื่นอยากเป็น แต่ว่าแบบเขายังไม่ได้ถูกเลือก แต่ว่าอาจารย์มาเลือกเราก่อน เราก็เลยแบบโอกาสมาถึงเราแล้ว แล้วก็ตอบไปเลย เป็นครับ ครูเขาเรียกไปคุย เขาก็แบบยื่นแผ่นสคริปต์ให้กระดาษปึกหนึ่ง ประมาณปึกหนึ่งยื่นให้ไป ก็แบบ เอ๊ะ ดาว สรุปดาวมันเกี่ยวกับอะไรวะ ทำไมมีหนังสือมีอะไรมาให้อ่านด้วย สรุปแล้วครับ มันคือพิธีกร ตอนนั้นผมไม่รู้เลย ในใจผมแบบ เฮ้ย เราเป็นคนไม่กล้าแสดงออกเหรอจ๊ะ จะให้เราไปพูดแบบ แบบนั้นน่ะมันจะรอดเหรอวะ ในใจคือตอนนั้นคือมันจะรอดเหรอวะ แต่ก็ซ้อมก็ทำไป จนพอถึงวันที่สคริปต์จริงมา มันยาก มันยากจนถึงขั้นแบบว่าตอนนั้นผมร้องไห้อะ ผมแบบ ผมบอกว่า เฮ้ย ผมทำไม่ได้แล้วครับครู ผมขอโทษเลย ผมแบบทำไม่ได้ ผมไม่ไหวจริง ทั้งแบบตอนนั้นนะคือเรียนเสร็จปุ๊บ ซ้อม กลับบ้านดึกทุกวัน คือฟ้ามืดตลอดอะ ก็คือแบบก็เหนื่อย ก็แบบ เออ ผมทำไม่ไหวจริงครับอาจารย์ ผมขอโทษ แล้วตอนนั้นร้องไห้ ร้องไห้แบบร้องไห้จริงจังเลย เออ กลายเป็นว่าวันต่อมาผมก็มาซ้อมเหมือนเดิม <laughs> วันต่อมาผมมาซ้อมเหมือนเดิม แล้วก็มาพูดสคริปต์จนถึงวันจริง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอถึงวันจริงแล้วความเกร็งความตึงเครียดจากการซ้อมเนี่ยมันหายไปแบบหมดเลย โอเค ทุกอย่างมันจบลงแล้วเราก็ทำได้ ตอนนั้นก็เลยรู้สึกแบบมั่นใจในตัวเองขึ้นมานิดนึง ถ้าตอนนั้นเนี่ยผมเลือกที่จะปล่อยโอกาสนี้ไปก็คือเรียบร้อยฮะ ก็คงไม่ได้เห็นผมในเวอร์ชั่นที่แบบพูดเยอะแล้วก็มีออกหน้ากล้องแบบนี้ เหตุการณ์ครั้งนี้มันทำให้ผมรู้ว่าศักยภาพของคนเนี่ยมันขยายได้ ถ้าเราเริ่มลงมือทำ ถ้าคุณมัวแต่แบบ เอ้ย ผมเป็นคนไม่กล้าแสดงออกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ผมทำไม่ได้แน่นอน จบ มึงจบตั้งแต่ตอนนั้นเลย ก็เป็นประมาณนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าถ้าสำหรับใครที่ชอบการเล่าเรื่องแบบนี้ก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปว่าอยากให้มีการเล่าอีกไหมหรือยังไง ก็สำหรับเป้าหมายของผมนะ ตอนนี้ก็คืออยากจะโฟกัสเรื่องการเรียนแล้วก็อยากจะทำ YouTube ไปด้วย ซึ่งคือถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนแบบติดตามไว้ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์การใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย หรือว่าเรื่องเรียนหรือการฝึกทักษะใหม่ๆ หรือก็คอนเทนต์อะไรมากมายที่พอจะคิดได้จะเอามาลงในช่องนี้ แล้วก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับช่อง Film and Scene ขอบคุณและสวัสดีทุกคนด้วยนะผม นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์